เป็นมนุษย์มันเหลือลิเกนะมันยิ่งกว่าลิเกนะเราเนี่ย บางครั้งยิ้มแย้มแจ่มใสเจ้าหนี้เข้าบ้านมา โดยเฉพาะไอ้พวกที่ใส่หมวกกันน็อกนะ มาตอนแรกพูดหัวเราะคุยหัวเราะคุยหัวเราะเจ้าหนี้เข้าบ้านมาทำหน้าแบบเนี้ย เห็นไหมในทีวีเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการ เทพเล่นไลน์ ไลฟ์สด ดูยัง คนทำไมคนเราพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องแต่ไปพูดกับต้นกล้วยรู้เรื่อง ไปคุยกับต้นคำชะโนดรู้เรื่อง คุยกับเทพรู้เรื่อง ไม่รู้เทพอะไร ยิ่งดูก็ตาโตไปโต อาตมาเชื่อนะว่าเทพมีจริงพูดผีปีศาจวิญญาณมีจริงแต่ ถามว่าเชื่อไหมเชื่อแต่อาตมาไม่เชื่อคน คนที่ดีคนที่มีจิตใจสะอาด พูดผีปีศาจหรือว่าทางเหนือเรียกว่าเจ้าเนี่ยนะทางนี้เรียกว่าอะไรเจ้าใช่ไหมที่จะมาทรงเราได้จะต้องมีศีลห้าข้อนะโยมนะ ถ้าศีลห้าไม่สมบูรณ์ เขาไม่มาลงหรอกท่าน ต้องมีศีลห้า ศีลห้าข้อ คนที่จะทรงได้ก็ต้องมีศีลห้าข้อ ปานาอทินามกาเมมุสาสุราไม่ผิด จะกินเจก็ได้ไปกินเจอก็ได้จะกินเจอกินเจก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักของใครไม่ประพฤติผิดในกามสองใจสามใจ นะเคารพต่อกันผัวเมียกัน ลูกหลานเคารพพ่อเคารพแม่ครอบครัวมีความสุขโยมสวรรค์บนฟ้า มันก็ยังอยู่บนฟ้าเราไม่รู้ว่าเราจะได้ขึ้นสวรรค์หรือเปล่า แต่สวรรค์บนดินเป็นสิ่งสำคัญ เพราะนั้นดูแลครอบครัว ดูแลจิตใจดูแลลูกหลานสถาบันครอบครัวให้ดีเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือความสุขอย่างโลกมนุษย์นะ มีเงินมีทอง บางสิ่งบางอย่างก็ซื้อความสุขให้ตัวเองไม่ได้ ทำงานแล้วมีความทุกข์ดีกว่าเราไปนอนอยู่ในคุกอีกหลายเท่า อาตมาไปบรรยายมาหลายที่โยมทั้งหลายในเรือนจำอาตมาก็ไปมา นิมนต์อาตมาไปบรรยายในเรือนจำ อาตมาบอกว่าจะเอารถไปเองเขาก็ไม่ยอม เขาจะเอารถที่เรือนจำมารับอาตมา ไอ้วีกง วีโก้อะไรฟอร์จูเนอร์อะไรมีไม่เอามา แล้วก็พระอีกสองรูปอายุพรรษาท่านแก่กว่าอาตมาก็ ชวนไปด้วยไปเขาอยากจะเห็นในเรือนจำ อาตมาก็เลยพาไปด้วยเพราะนึกว่าเขาจะเอารถวีโก้มารับ เอารถที่มันมีโครงเหล็กมีโครงหักมารับแล้วรถนะมันเป็นรถหัวเดียวมันไม่มีแคบไม่มีอะไร อาตมาก็ให้พระอีกสองรูปไปนั่งข้างหน้า เหลืออาตมาองค์เดียว คนที่เป็นโชเฟอร์เปิดประตูหลังให้อาตมา ขึ้นไปกำลังจะนั่งปิดกรงเหล็กปัง เอากุญแจมาคล้องไว้ ออกวัด พอรถวิ่งออกวัดได้สักแป๊บเดียวคนแก่คนเฒ่าที่อยู่ข้างทางเลยชี้ไปเลย นั่นพระไปแล้ว ดีนะที่ไม่ใช่พระวัดเรา เอาแม้แต่ถุงย่ามเขาก็ไม่ให้เอาเข้าไปนะในเรือนจำมีคนทุกข์มีเหมือนกันนะโยมทั้งหลายทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแต่ในนั้นที่อาตมามาคิดดูไม่น่าจะเกิดขึ้นมันก็เกิด คนไม่รู้เรื่องแต่ต้องมาติดคุกด้วย นั่นก็คือเด็ก เพราะว่าแม่ ตั้งครรภ์ก่อนที่จะไปก่อนที่จะทำผิดกฎหมายก็ต้องอุ้มท้องไปคลอดในเรือนจำ พ่อแม่ให้ชื่อเรามา ชื่อที่เป็นมงคลทั้งนั้น ไม่มีหรอกเนอะโยมเนอะพ่อแม่ตั้งชื่อให้เราไอ้ พูดไม่ได้ ในใบเกิดของเราชื่อดีๆอย่างอาตมาเนี่ยโอฬาร โอฬารไม่ได้ถือมะพร้าวขึ้นบนหลังคา เหมือนกับที่ญาติโยมเห็นกันในทีวีไม่ใช่ นายแน่มาก ฝากไว้ก่อนนะโอฬาร คำว่าโอฬารเป็นภาษาบาลีแปลว่าความยิ่งใหญ่ อาตมาเป็นพระไม่ได้เป็นพระครู ไม่ได้เป็นอะไรเป็นพระสมุธรรมดาธรรมดาเนี่ย เป็นพระสมุธรรมดาไม่ได้เป็นพระครูสัญญาบัตรไม่ได้เป็นอะไรเป็นพระธรรมดาธรรมดาแบบเนี้ย ชื่อว่าโอฬารแปลว่าความยิ่งใหญ่ รัตนรัตนาแปลว่าแก้วสามประการพ่อแม่เอาชื่อดีๆทั้งนั้นให้กับลูกแต่บางคนเอาชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เอาไปติดไว้ในคุกในตาราง นักโทษชายนายนั่น นักโทษชายนายนี่นางสาวนั่นนางสาวนี่ไม่ใช่แค่ชื่ออย่างเดียวยังเอาวงตระกูลที่พ่อแม่ให้เรามาเอาไปติดไว้ด้วย เพราะชื่อสกุลนั้นเป็นสิ่งสำคัญบ่งบอกถึงว่าเป็นลูกเป็นหลานของนั่นนั่นนี่นี่นะ เนี่ยแล้วเราเอาไปติดไว้ในคุกในเรือนจำอย่าไปทำเด้อญาติโยมทำคุณงามความดีเอาไว้ตราบที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ยังมีลมหายใจอยู่เพราะนั้นจะให้ทานก็ให้ทานเมื่อยังมีชีวิตอย่าไปรอลูกหลานทำบุญไปหา พอเราตายไปแล้วใครจะทำบุญหาก็ช่างเขาเถอะไม่ทำบุญหาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนที่เรามีลมหายใจเราทำอย่างเต็มที่แล้ว นะ รักษาศีลเราก็รักษาแล้วเราไม่ต้องไปรอใครที่จะทำบุญไปหาเพราะเราทำแล้วตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เราเป็นชาวพุทธทำบุญก็ทำบุญให้เป็นให้ทานก็ ให้ทานให้เป็นที่บ้านที่วัดอาตมานะ วันนั้นตอนเช้าอาตมาไม่ได้ไปไหนมีบรรยายตอนกลางคืนโยมคนหนึ่งถือสังฆทานเข้าในวัดมา วันนี้โชคดีจังเลยเจอพระอาจารย์ ทุกครั้งมาไม่เห็นเจอเลยถวายกับเณรตลอด วันนี้ขอพระอาจารย์ให้พรได้ไหมคะก็ได้ อาตมาก็ให้พร พาไปที่หน้าพระพุทธรูปกราบพระเสร็จเรียบร้อยยกสังฆทานประเคนอาตมาก็รับสังฆทานเสร็จก็ให้พรยะถาได้ครึ่งเดียว ตามันมองเข้าไปในสังฆทาน แล้วก็พอดีอ่านชื่อข้าพเจ้าขออุทิศให้น้องหมูตุ๋น อาตมาชะงักเลย อะไรคือหมูตุ๋น อาตมาก็ถามว่าโยมหมูตุ๋นนี่คือใครอ๋อหมา ให้พรต่อไปหน่อยมองดูในสังฆทานก็มองดูแล้วนะมันไม่เหมือนกับสังฆทาน อาตมาก็ทนไม่ไหวก็เลยเอามือแกะดูปรากฏว่าเป็นอาหารหมา โอ้ยเวลาทำบุญถวายสังฆทานให้หมาไม่ต้องเอาอาหารหมามาถวายก็ได้โยม มันฉันไม่ได้ เอาสมมติว่าเราอยากจะทำบุญให้หมาเพราะว่าหมามันบางครั้งมันก็เป็นเพื่อนเราเราเลี้ยงมันมา ตั้งแต่ตัวเล็กๆเนี้ยพอมันตายไปแล้วอยากจะทำบุญให้ถามว่าสิงสารสัตว์ได้กุศลส่วนบุญไหมได้ เพราะว่าเราแผ่เมตตาแผ่บุญกุศลให้ถามว่าได้ไหมได้ ถ้าในมุมมองของเราเวลาหมาตายโยมไม่ต้องเอาอาหารหมามา เอาพะโล้หมูสักถุง เนาะข้าวหุงสักถุงหนึ่ง แล้วก็น้ำหยาดมาเตรียมตัวกรวดน้ำสมมติว่าหมาที่ตายไปนั้นมันได้รับมันไม่ชอบกิน หมาวัดกิน เนี่ยทำบุญให้เป็น ถ้าเรา ทำบุญไม่เป็นอีกหน่อยลูกหลานจะตามถูกได้ยังไงวันนั้นไปบิณฑบาต เดี๋ยวนี้มันเรียกพระไม่เป็นแล้วนะ พอดีอาตมาเดินไปข้างหน้า เวลาพระบิณฑบาตเนี่ยโยมถ้าพระเขาไม่คุยด้วยโยมอย่าไปว่าให้พระเนอะเพราะว่ามันผิดวินัย เดินบิณฑบาตตาต้องทอดไปประมาณเมตร2 เมตร3 เมตรอะไรก็ว่าไปเขาห้ามหันซ้ายหันขวามองนั่นมองนี่คุยกับญาติโยมแต่บางครั้งก็ฝืน เพราะว่าโยมอยากปรึกษาธรรมะเงี้ยก็ต้องฝืนแต่ถามว่าผิดไหมผิดตาห้ามไปมองในขันที่โยมเอามาต้องมองลงก้นบาตรอย่างเดียว แล้วพระที่ไปบิณฑบาตไม่มีสิทธิ์เลือกว่า อันนั้นไม่เอาเอาอันนี้ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์เลือกโยมอย่าไปถามพระเขาแล้วกันแต่บางอย่างถามได้หลวงพี่ หนูอยากจะถวายผ้าไตรคองสักผืนหนึ่งสักชุดหนึ่งไม่รู้ว่าหลวงพี่ไซส์เบอร์อะไร ก็ถามได้นั้นไม่ผิดแต่เวลาโยมจะทำบุญจะถวายอันนี้หลวงพี่ชอบไหม บางครั้งไม่ชอบพระมันก็ต้องฝืน บางคนทำอาหารเผ็ดอย่างอาตมาเนี่ยอะไรที่มันสุกๆดิบๆกินไม่ได้ฉันไม่ได้ นะเป็นอาหารอะไรพวกเนื้อพวกอะไรพวกนี้ถามว่าฉันได้ไหมแต่ถ้าสุกก็ต้องให้สุกไปตลอดถ้าไม่สุกก็ฉันไม่ได้ปวดท้อง นะสุขภาพไม่ดี1ความดัน2ไขมันเส้นเลือด3กระดูกทับเส้น4โรคกระเพาะ5ป่าช้า วันนี้มี4โรคเนี่ย ความดันสูงไขมันในเส้นเลือด ความดันไขมันกระเพาะลำไส้เนี่ยเรามาลำบากกับอะไรโยมทั้งหลายเกิดมาเป็นคนก็ลำบากกับเนี่ยรูเนี้ยโยมเนี่ย รูเนี้ย ต้องหาให้มันทุกวันบำรุงใส่ให้มันทุกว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 ันไม่ใส่ให้ก็ไม่ได้นะ ต้องหาต้องตามใจมัน ตอนเช้าก็หาให้มัน ตอนบ่ายก็หาให้มันตอนเย็นก็หาให้มัน พอตกกลางคืนมาก็เอาอีกแล้ว ถ้า ไม่หาให้มันก็ไม่เป็นไรแต่เนี่ยเดือดร้อนเนี่ย เห็นไหมลำบาก ญาติโยมทุกคนทุกท่าน เพราะนั้น ให้เราพิจารณาอยู่ทุกวันทุกวันว่าเรามีความแก่เป็นของธรรมดาไม่มีใครล่วงพ้นความแก่ไปได้ ญาติโยมวันนั้นอาตมาก็บิณฑบาตเดินไปข้างหน้ามีเด็กนักเรียนได้ยินเสียงเด็กอะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนหยุดก่อน สงสัยไม่ใช่เรียกเราแน่ๆถ้าเรียกพระมันจะต้องไม่เฮ้ย อาตมาก็เดินไปอีกสองสามก้าวเอาอย่างเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ก็เลยถือโอกาส กลับหลังหันปุ๊บอ๋อกำลังจะใส่บาตรแต่ก็ไม่เรียกพระเพราะว่านิมนต์นิมนต์อะไรก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาตมาก็กลับหลังไปปุ๊บเปิดฝาบาตรใส่บาตรให้พรอายุวโนสุขังพลังเสร็จเรียบร้อยอาตมาก็ถามว่านี่หนู เมื่อกี้ลูกเฮ้ยใส่ใคร อ๋อหนูจะเฮ้ยใส่ใครล่ะคะก็เฮ้ยใส่ตัวเองนั่นแหละ มันเอาพระเป็นตัวเองแล้วอ่ะ แล้วอีกหน่อยโยมว่าเขาจะเรียกพระยังไงอ่ะ เพราะนั้นญาติโยมทุกคนทุกท่าน ฝากธรรมะเอาไว้พอแล้วเนาะอาจารย์เนาะ เทศไปก็คงได้เท่าเดิมเนาะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นเครื่องไม่ทันโยมทั้งหลาย วันนี้รับนิมนต์มาเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีบุญมีวาสนาต่อกันก็จะได้มาบรรยายใหม่วันนี้ฝากธรรมะเล็กๆน้อยๆเอาไว้เนอะแล้วก็ อันไหนที่เป็นธรรมะเป็นคติธรรมที่จะเตือนใจกันได้ญาติโยมทั้งหลายก็เอาไปพินิจพิจารณาความจริงแล้วอาตมาไม่ได้พูดตะกุกตะกักแบบนี้เพราะว่าหนึ่งเวียนหัวเมาเครื่อง เพราะว่าไม่ได้ฉันเช้ามาโยมอาตมาก็กินกาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็ข้าวหลามประมาณ4 กระบอก แล้วก็มาฉันข้าวที่เนี่ย แล้วก็ขึ้นเครื่องมันเลยเวียนหัวไปหน่อย เลยถือโอกาสให้ธรรมะรับนิมนต์มาวันนี้ก็คงจะไม่เต็ม2 ชั่วโมงเนอะญาติโยม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่สบายด้วยเสียงแหบแห้งไปเสียงไม่ค่อยดี เพราะว่าเข้าโรงพยาบาล เพิ่งไปฉีดยาอะไรเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้มาบรรยายต้องตื่นตี 4ขึ้นเครื่องต้องไปรอไปเช็คอินอะไรอีก เมื่อเช้าตื่นตี 4วิ่งรถเพราะเมื่อคืนก็เทศอยู่ที่จังหวัดพะเยา ต้องมีงานเทศทุกวันทุกวันถ้ามีบุญมีวาสนาต่อกันก็จะได้มาบรรยายธรรมให้คติธรรมเล็กๆน้อยๆแต่วันนี้เป็นการเทศแบบสัพเพเหระเนอโยมเนอโยมก็คิดว่าอันไหนที่เป็นธรรมะพอจะมาเตือนใจตัวเองได้โยมก็เอามาพิจารณาแล้วก็เตือนจิตใจให้เราอยู่ในสังคมนี้ต่อไปสังคมไทยปัจจุบันนี้ขาดคุณธรรมขาดศีลธรรมไม่ได้ถ้าขาดศีลธรรมขาดวัฒนธรรมขาดประเพณี อีกหน่อยในอนาคตข้างหน้าก็จะเป็นของศาสนาอื่นของพุทธเราก็จะไม่มี เพราะนั้นฝากธรรมะเอาไว้สุดท้ายนี้ขอ อ้างเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอได้มาพิบาลคุ้มครองรักษาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ให้เจริญรุ่งเรืองในบวรพระพุทธศาสนาเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปในบวรพระพุทธศาสนาคิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยเจตนาแล้วไม่ขัดต่อศีลธรรมของพระพุทธเจ้าขอความสุขความเจริญอันสมบูรณ์นั้นบังเกิดมีกับญาติกับโยมทุกคนทุกท่านเทอญเจริญ
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ